อ๋อ
และสิ่งที่เราอยากจะทำ
พระเอกเลย
ใช่ใช่
นี่ ต้อนรับสู่
ต้องขึ้นหน้ามาขึ้นหน้ามา
กับฝรั่ง Welcome back to Thailand
ครับยินดีกับงานได้ยินดีด้วยครับ
โอ้โหตัวรางวัลหน่อย
เยี่ยม
เอ๊ ไหนไหนไหนมามอบหน่อยมามอบหน่อย
สุดแล้วนี่ครับ โอ้โห
โอ้โห ดีใจมากดิครับโอ้โห ถ้วยรางวัลนี่
สุดยอด ใช่ครับใช่
อ่า ไม่มีใครเคยได้
คนแรกครับ
ขอบคุณมากที่ได้นำธงไทยไปที่โพเดียม
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด ครับเอาเอา ให้กล้อง
ครับ
เก็บไว้คุยโชว์ถึงลูกบวชเลย เด็กๆหลังๆด้วย
ตัว
ไม่ใช่ได้มาเพราะความฟลุกหรือโชค ฝีมือ
มือฝีมือฝีมือ
ล้วนๆเพราะรายการแข่งนี้ไม่ใช่ไหม ฝีมือล้วนๆฟลุกก็ไม่มี
จริงๆอันนี้
เป็นโอกาสเป็นโอกาส
ถ้ามี
ถ้าชิดแล้วนั้นน่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะได้อยู่แล้ว ลุ้นหัวใจจะวาย หัวใจจะวายจริง
มัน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 
ใช่
จิกจิกขามาก
มันบีบกั้นหัวใจแล้ว
ดันขึ้นครับ
ใจจะวาย
เพราะว่ามันมาเป็นฝูงอ่ะ
ความดันขึ้น ใช่ครับ
ล้มก็ล้มเป็นฝูงโอ้โหมันมาเป็นฝูงล้มเป็นฝูง
ใช่เป็นหมู มันติดกันหมดเลยครับ
รถรถมันเท่ากันนะ
ลูกี้นี่ ใช่ครับลูกี้นี่หลุดออกมาแล้ว
เอามาให้ครับ
อ่า
ออกกำลังกายอะไรวิดพื้น
แล้วเรากิน
เออน่าเป็นพวกปั่นจักรยานครับส่วนมากเขาจะให้ที่เขาส่งมาให้ผมดูเขาให้ผมขี่รถมากเลยให้ขี่รถเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
เหนื่อยนะเพราะว่าฮัท
ใช่ใช่ครับใช่ โอ้โหเป็นจบถึงน่าจะหนัก
ของเรานี่น่าจะแบบว่า
น่าจะหนักอยู่
สนามสุดท้ายถ้ามีเวลานะ
ครับ
สบายก่อนนะครับ มองกล้องนะครับ พี่ต้องชิดนิดนึงครับชิดคุณอานิดนึงครับขอบคุณครับ
ยิ้มใหญ่เลย
อ่าเดี๋ยวผมถอดแมสจะเป็นหลังห่างนะครับ เนี่ยห่างแล้วนะพี่ เนี่ยรูปนี้ได้เพราะว่าถอดแมสเป็น ทีวีนะครับ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับต้อนรับการกลับมาของ เจ้ากองนะครับธัชกร บัวศรีนะครับผม เจ้ากองนี่นะครับเป็นนักขี่ rookie นะครับของของคนไทยเลยครับจากโครงการ Race to the Dream ของ Honda นี่นะครับผม ซึ่งก็ได้ไปสู่ ในรายการ MotoGP Rookie Cup นะครับก็คือรายการที่จะเอาเด็กวัยรุ่นนี่นะครับ ที่สนใจในกีฬามอเตอร์สปอร์ตนี่นะครับก็มาขับขี่กันใน สนามจริงนะครับแล้วก็ในกติกาเช่นเดียวกับ MotoGP นะครับ ก็จะเห็นได้ครับสองปีที่ผ่านมานะครับ ก๊องธัชกร บัวศรีก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ปีนี้ก็ได้มาเป็น อันดับแปดคะแนนสะสมของโลกนะครับ คนเดียวหนึ่งเดียวใน คนไทยของเราเนี่ยครับซึ่งได้นำถ้วยแล้วก็ได้นำธงไตรรงค์ของเราขึ้นไปโชว์นะครับบนโพเดียมถึง สามถึงสี่ ครั้งนะครับ อันนี้นะครับก็จะเห็นความ ก้าวกระโดดนะครับความสามารถของนักกีฬาไทยของเรานะครับ Road to the Dream นะครับ Race to the MotoGP นี่นะครับอันนี้นะครับที่ทำให้ โครงการเราจะสำเร็จนะครับก็ วัยรุ่น ที่ชื่นชอบการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับอย่านุ่งอย่าอยู่นิ่งเฉยนะครับเข้ามาติดต่อที่ ไทยฮอนด้าเรา Racing Team นะครับท่านอาจจะเป็นคนที่เก่งเหมือนก๊องธัชกรก็ได้นะครับผม Race to the Dream นะครับ Road to MotoGP ครับ